กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์
อ่ากดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
อ่า
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ครับผมเราไปทำอะไรอ่ะ ขอบคุณครับ วันนี้เรามาดูน้องๆนะครับ รักในรถเก่านะครับสองที วันนี้ก็มีช่างภาพนะครับสุดหล่อนะครับแบกกล้อง Drinking นะครับ จากเกตเวย์นะครับมาทำให้น้องๆได้
Okay.
ให้คนอื่นได้เห็นว่าน้องๆมีจิตใจรักในรถสองทีนะครับเป็นรถเก่านะครับแล้วมามาบูรณะใหม่ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีใครบ้างครับดูครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
วิทย์ครับวิทย์ครับผม
ชื่อวิทย์
ใช่ใช่ใช่
อ๋อแต่งรถคันนี้มานานยัง
โอ้ยเพิ่งได้สักเดือนเดียวเองครับเนี่ยอันนี้ใช่ใช่ใช่
อ๋อ แล้ว แล้วเมีย
เมีย
แต่งแต่งแต่งนานยัง
เมีย แต่งแต่งแต่งรถดีกว่าแต่งเมียครับผม
อ๋อ ว่าแต่งเมีย เฮ้ยคำพูดโดนนะ
เออ
เออ
แต่งรถแต่งแต่งรถขี่ทุกวันได้ครับแต่งเมียต้องขอแม่งขี่
ได้ได้ได้อยู่
อันนี้อันนี้กี่เกียร์ครับเนี่ย
อันนี้อันนี้อันนี้สี่เกียร์มาแปลงห้าเกียร์ใส่
อ๋อชอบเลียชอบเลียเกียร์ไหนส่วนมาก
ใช่ใช่ใช่ เลีย เลียต้นต้น
เลียต้นต้นโอเคเลียต้นต้น
หก เออหกร้อยเออห้า
ยังไงเราก็ ชอบ
ชอบชอบชอบอันเนี้ยอันเนี้ย
สองที
บุกอยู่บูอยู่วิ่งทิปวิ่งทิปรถวิ่งทิปใช่
อ๋อ วิ่งทิปนะ
วิ่งทิปก็แจกทิป
วิ่งไกลได้
ใช่
โนวานะ
ใช่ใช่อ่าน้องโทรมา สวัสดีครับ
แนะนำตัวครับ ชื่ออะไรครับ
เนิ่นครับผม
ชื่อเนิน เอ่อ รถสวยชอบรถสีแดงนะครับ
ก็ ใจใจมันชอบสีน้ำเงินมากกว่าจะได้สีนี้มาก็โอเคครับผม
อ๋อ
โดนบังคับว่า
เล่นดัดด้วย
สนามฟุตบอลบ้านเนี่ย
มันต้องมีครับ รุ่นนี้
บุกเบิกสมัยก่อนเปิดซิง
สมัยก่อนพ่อขับ
เปิดซิงก็ตัวนี้
พ่อขับด้วยเราได้
อะไรนี่
อ๋อ
ขับคันนี้รุ่นนี้ก็
เออเออใช่
แจ๋วเลย
ตามแจ๋วเลย
ใช่ใช่ใช่
อ่า
อ่าอ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อตุ๋ยลุยสวนครับผม
ลุยลุยสวนเนี่ยมีฉายาด้วย
ครับ
โอเคครับนี่อันนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ยอันนี้เจ้าของฉายาสุดทุกเกียร์
อันนี้รถรถพ่อครับ
รถพ่อ
ครับผม
เกียร์ทุกเนิน
รถพ่อเอาไว้ไปจีบแม่สมัยก่อน
ครับผม ทอดมรดกมาครับ
พ่อมาดกเหมือนสมบัติที่ว่ามีค่าที่สุดอะตอนเนี้ย
ครับผม
มาดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ครับ
ชื่อนุครับ
ชื่อลุกลุกทุกอย่างเลยว่ะ
ใช่ฮะ
<laughs>
นี่อะไรที่แปลง
อันนี้ยี่ห้ออะไรนะ
kawasaki
kawasaki
เซอร์
โซปิโก้นี่เขาว่าตัวแรงตัวนี้บิ๊กไบค์ก็บิ๊กไบค์เถอะ
เออ
ชอบตัวนี้นะ ชอบเป็นตัวนี้
ทำไมถึงชอบรถสองทีครับ
ชอบตั้งแต่เด็กแล้วครับ อันนี้เป็นรถของพ่อตั้งแต่
อ๋อ
โอ้นานแล้ว
คล้ายๆกันเลยแบบรุ่นสมัยพ่อจีบแม่
ผม ผม
ว่างั้น
มาปั้นเพิ่งมาปั้นเอง
อ๋อ เพิ่งมาปั้น
ใช่ครับ
เอาละมาดูอีกคันนะครับ Honda ครับ อันนี้
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน็อตครับผม
ชื่อน็อต น็อตกึ่งหรือว่าน็อตอะไร
น็อตเกี่ยวครับ
<laughs> น็อตเกี่ยวอ่ะ ทำไมชอบตัวนี้เนี่ย Honda อะไรนะ Honda
Honda เอ็น เอส อาร์ร้อยห้าสิบดับเบิล
เอ็น เอสอาร์ร้อยห้าสิบ
อาร์
double R ด้วยนะเนี่ย
Double R Double R นี่ เป็นรุ่นที่ สมัยก่อนนะสามสิบปีที่แล้วไหม
สามสิบปีแล้ว
เอ่อใครมีก็ เอสพันดีๆนี่แหละ แล้วมีแฟนมีอะไรซ้อนบ้างไหมเนี่ยเคยเคยไหม
ไม่ไม่มีครับเพิ่งซื้อครับเพิ่งได้มาครับ
ไม่มี อ๋อเพิ่งได้มา นึกยังไงถึงซื้อ
ชอบครับ
ชอบนั่นแหละเหตุผล เราชอบเราต้องซื้อรักในความเก่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ๊ตครับ
โอ๊ตมีฉายาไหม
มาหลอดครับ โอ๊ตมาหลอดครับ
อ๋อโอ๊ตมาหลอด อ่านึกว่าโอ๊ตอ่าลูกยอ ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะอันนี้ยี่ห้ออะไรครับน้องโอ๊ต
เอส อาร์ เหมือนกันครับ
เอ็น เอส อาร์ เหมือนกัน Honda นะ
ครับผมเป็นเอ
ค่าย Honda
อาร์เป็น เอ อาร์ ตัวแรกครับ
อ๋อ
ตัวแรกของเออาร์
ตัวแรกเลย
เลย
ตัวนี้กี่เกียร์
หกเกียร์ครับ
อืมหกเกียร์มีหม้อน้ำด้วย
ร้อย ใช่ครับ
ก็
เป็นรถเดิมๆที่เก็บ
รถเดิมๆอันนี้สมบัติพ่อเหมือนเขาไหมเนี่ยหรือว่า
ไล่เก็บสภาพจากเศษเหล็กครับ เปล่าครับคือ เล่นร้อยยี่ห้ามาก่อนครับตระกูลฮอนด้าเหมือนกันแล้ว
อ๋อ สู้เขาไม่ได้
เอาง่ายๆพี่เห็นหัวกลุ่มอยู่ ประมาณเมตรสองเมตรแค่เนี้ยเราขึ้นไม่ทันอ่ะ
อ๋อ สู้เขาไม่ได้ อ๋อ
ตัวเรามันใหญ่พี่ก็เลยอัพเป็นพวกนี้ดี
เล่นตัวนี้เหรอ
อย่า
ฝ่าพี่
อย่าอยู่ในกลุ่มไปพี่โดนสลิงนะพี่
อ๋อ <laughs>
ตัวใหญ่ครับเลยต้องเล่นรถใหญ่
เออ โอเค นั่นแหละ ที่มาที่ไปนะ
ครับผม
เอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับ
ปิดไฟด้วยครับ ปิดไฟหน่อย
ปีแล้วครับพี่ชื่อเฟิร์สครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเฟิร์สครับ
ชื่อเฟิร์สเนาะทำไมเรามาชอบรถแบบนี้ อันนี้ยี่ห้ออะไรรถเนี่ย
ก็ kawasaki จี ที โอ ครับ
kawasaki จี ที โอ อันนี้เก่าแล้ว อันนี้น่าจะสี่สิบได้ สี่สิบปี
อ้าวเมียน้อยโทรมาแล้ว
เกิดมาเกิดมาทันรุ่นนี้ครับ
อ๋อ ฮัลโหล เอ่อ รับสาวมั้งยังคันนี้
รับครับ
รับแล้ว ได้ปะ
ได้
ได้อะไร
ก็ได้กลับบ้าน
ได้กลับบ้านนะ <laughs> ได้กลับบ้านเนาะ
ครับ
โอเค เรา เราไม่คิดจะแต่งอะไรเพิ่มละหรือชอบในอย่างนี้เลย
ก็ จะอัพเครื่องเก็บสี
อ๋อ อ๋อ อัพเครื่องเก็บสี โอเค
ก็
เป็นความฝันของเราเนาะ
ครับ
โอเค มาดูน้องคนนี้ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ชื่อเอ็มครับ
ชื่อเอ็ม เอ็มนี่เป็นไซส์หรือว่า
เอ็ม สิบหกครับ
<laughs> อันนี้ยี่ห้อรถ
วี อาร์ ร้อย
วี อาร์ ร้อยห้าสิบ ซี ซี แล้วของเรากี่ซีซี สามซีซี
ร้อย ซีซี
เพิ่งทำมาเลยถามว่าเพิ่งทำมาเลยรู้ได้ไงวะเนี่ย อ่าทำไมเราถึงชอบ ทำไมเราถึงชอบในรถตัวนี้
สมบัติพ่อครับมีอยู่แล้ว
สมบัติพ่ออ๋อ พ่อชอบร้อยห้าสิบซีซี
มัน มันขึ้นเร็วดีด้วยครับ
แล้ว อ๋อ
มันทันใจดีครับ
อ๋อขึ้นเร็วเนาะทันใจนะ ชดทันใจนี่ ทันกายด้วยป่ะ <laughs> เออแล้วจะทำอะไรเพิ่มไหมหรือว่าเอาแค่นี้พอ
ก็เก็บสีใหม่ครับ
เก็บสีหน่อย
เก็บใหม่
อ๋อทำเป็นสีอะไร สีเดิม
ก็สีเดิมเนี่ยครับ
สีเดิม standard ไปเลยเนาะ
สีเก่ามันร่วงหมดแล้วครับ
อ๋อ อันนี้อะไรเนี่ย
ลอกมา
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ย
คนละไม้คนละไม้ครับ
ใช่ไหมวะ อ๋อคนละไม้เหรอ คนละไม้ <laughs> ตกตกลงแล้วก็ชอบในสองทีเนาะ
ครับผม
พี่ก็ชอบเหมือนกัน พี่ก็อยากได้แต่ว่ายังหาไม่ได้ พี่ชอบโนวาอยากได้โนวา อ่ามาคันนี้ครับสุดหล่อครับแบงค์วงแคส
สวัสดีครับขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ
<laughs> อยาก ชื่ออะไรครับ
ชื่อเล็กครับผม
ชื่อเล็กเล็กแค่ไหนครับ
ก็เล็กเล็กเล็กครับ
เล็กเล็กเล็กกี่ซีซีครับเนี่ย
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบ แล้วไม่ต้องถามเนาะเรากี่ซีซี
โอ้ยอันนี้ถามไม่ได้ครับ
อันนี้กี่เกียร์ครับ
แค่หกเกียร์
หกเกียร์ ใช้ทีใช้ใช้ทีละกี่เกียร์เนี่ย
ใช้ทุกเกียร์เลยครับ
ใช้ทุกเกียร์เลย
ใช้ทุกเกียร์
อ๋อส่วนมากจะรถรถแรงไหม
ไม่ค่อยแรงครับ
ไม่เคยแรง
ตามเขาไม่ค่อยทัน
ตามก็ไม่ทัน จริงๆแล้วเราต้องขับตั้งแต่เกียร์หก เกียร์แรกเลย
โอ้เกียร์หกก็ไล่มาเกียร์ห้า
ไล่ไล่มาเกียร์หนึ่งเลย
โอ้น่าจะแรงนะครับ
นั่นแหละ แรง โอเคก็ เดี๋ยวเรา
จะไปไหนต่อนะ
อ่าพาไปขับรถเล่นครับชมชมวิวและชมเสียงท่อนะครับแต่ละคันว่าเป็นยังไงบ้าง คือเอกลักษณ์ของแต่ละคันมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วลองมาดูเสียงสองทีครับว่าจะเป็นยังไง ไปติดตามกันต่อไปครับผม
เรามา
บรรยากาศดี
ตามไป
บรรยากาศดี ขี่รถชมวิว เขาไปกันหมดแล้ว
เยี่ยมกลุ่มน้องๆครับสายสี่จังหวะ
นี่เรามา
มาจากกลุ่มไหนครับ
พนัสครับ
พนัสนิคมนะครับผม
รับสระสี่เหลี่ยมครับ
พนัสสระสี่เหลี่ยม
สระสี่เหลี่ยมร้อยเปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับงดดราม่านะครับเราไม่ใช่สายซิ่งผลมานะครับแค่ เป็น คนที่ชอบนะครับในรุ่น สองT นะครับ คือรถเก่ามาแต่งเป็นรถให้เป็นรถใหม่หรือแต่งให้สภาพขี่ได้นะครับ มีน้องๆนะครับ หลายๆคน ดูครับแต่ละรุ่นนะ ไม่ได้เก่าเก็บนะครับเก่าเอาไว้ขี่ได้นะครับเดี๋ยวรถมารถมา บอกรถบอกรถก็ผ่านมาก่อน เราก็มีแบ่งฝั่งนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตแค่แป๊บเดียวนะครับ
Okay.
แก้ว
แจ๋วไหม <laughs> แล้วขับอะไรมาวันนี้
<laughs> ขับแดดมาครับผม
แดด แดด แดดอะไร
ก็โนวาแดดเนี่ยครับอ่า
โนวาแดด
Okay.
เอ้า
อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
กินยาก <laughs> ไม่ใช่
จะรอดไหมเนี่ย
พระเอกมิวสิกนะครับ เอ้ย
จะไม่รอดอ่ะทำไมไม่รอด
มิวสิกเพลงนะครับนี่วันนี้เลยครับ
อ๋อ
ไม่ได้ว่ะ
สร้างสีสันครับวันนี้
สวยสวย พระเอกมิวสิกเอง
แหม อ่าสวัสดีครับ
วันนี้วันนี้มาถ่ายทำมิวสิกอะไรครับ
อ่า รอรอ <laughs> เขินกล้องเขินกล้องอ่า นี่ชื่ออะไรหนู
บอสครับ
ชื่ออะไรนะ
บอสครับ
บอส เอ่อ ขับอะไรมาวันนี้ ซ้อนมาขับมา
ครับ
อ๋อ
ผมชื่อเอิร์ธครับ
ยังไม่ได้ถาม <laughs> ชื่อเอิร์ธเหรอ
ครับผม
เอิร์ธนี่นักมวยนักมวยของพี่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
<laughs> ไอ้ขับอะไรมา
ร้อยยี่สิบห้ามาครับ
ร้อยยี่สิบห้าอ๋อ สุดยอดเลย
เวลาเขาให้ทำก็ไม่ทำหรอก
แล้วขับรถเป็นนานยังเนี่ย
นานแล้วครับ
เหรอใครใครใครสอนให้ขับ
ขับเองครับ
ขับเองนะ ว่าเนาะเรามีใจนะ
ครับ
อ่าแน่นอนจริงๆ เฮ้ย โห
เดี๋ยวบอกซ้อนมา
ไหนบอกสอนมาไง ยอดอ่ะอันนี้เรียนอยู่ปอะไรละ
ปสี่ครับ
ปสี่
เคยสียัง
<laughs> อยู่ปสี่ โอ้สุดยอดมีแฟนยัง
ยังครับ
ยังอย่าเพิ่งไปมีอย่าเพิ่งมีตั้งใจเรียนก่อน นะ โอเคแล้วชอบรถอ่ะชอบมอเตอร์ไซค์อ่ะ ชอบรุ่นอะไร เอสพัน
ดีม
ดีม ดีมเหรอ ดีมที่ว่ามีสามล้อใช่ไหม อ๋อ
ดิมดิมดิม
ดีมฮอนด้าดีม
ดิมซุปเปอร์คาร์
ฮอนด้าดีมเหรอ ใช่ไหม เท่ไหมอันนี้ อ่ารุ่นใหญ่ครับ
ชอบดีมันแต่คอมโนวา
อันนี้ก็เป็นการ ทำภาพครับ
ตากล้องทำงานอยู่
อ่า
เดี๋ยวผมไปหายากก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เล็กเบนซินครับ
ใช่จะรอดไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ <laughs> ไม่รอด
จะจะรอดเหรอ จะ ไม่รอดเหรอเป็นอย่างบ่รอด
ไม่รอด ไม่รอดแล้ว
<laughs> ไม่รอดเหรอ โอ้โหนี่เดี๋ยวนี้มาทำงานแบบนี้แล้วเหรอไม่ไม่ได้เป็นพระเอกแล้วช่วงนี้
ตกงานครับตกงาน
ตกงาน
โควิดโควิด
โควิด
เฮ้ยนี่ใครวะ
<laughs>
พี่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 เนิ่น
น้องทำอะไร ทำอะไร
รีวิวครับรีวิวรถตัวเอง
รีวิวดอกไม้อะนะ มันเข้ากันหน้าไหมเนี่ยต้องไปรีวิวจอบเสียมนู่น โอ้โหช่างเวท
รักรักแท้ที่ดอกเหมย
ถ่ายภาพรถครับ
อ๋อนี่หน้าคุณแล้วลูกใครเนี่ย
ลูกอตอยครับ
ว้าวสุดหล่อเลยอะ
ครับผม
โอตอยเอ๋หมู่เจ็ดบ้านไร่
ครับ
โอ้สาสี่เหลี่ยม
ชาวสี่เหลี่ยมครับ
อ๋อแจ๋ว ดูดิ หมายังกลัว
อาร์ตมึงไปทำอะไรตรงนั้นอาร์ตขึ้นมา
ดู หมาเจอคนขนาดนี้ <laughs> หมายังกลัว
สวัสดีครับ ฝากติดตามช่อง แบก
ยิง
กิ้งครับ
อ่า
กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
อ่ากดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
อ่า
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ครับผมเราไปทำอะไรอ่ะ <laughs> ขอบคุณครับ